สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพวกเรารถสวยจ่าเจตนะคะ วันนี้เราก็มีรถสวยๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเช่นเคยเลย วันนี้นะคะก็มาพบกับรถกระบะรถบรรทุกกันบ้างนะคะ เราก็นำเจ้าคันนี้มานำเสนอเลยนะคะ วันนี้ Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2017 นะคะ เครื่องยนต์ของเขา 2.4 นะคะ เป็นตัว G Prerunner นะเรามาดูภายนอกเจ้าคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ของเขาก็จะได้เป็นสีเทานะคะมาพร้อมกับรูปทรงนะคะ ออกแบบมาดีไซน์ให้ดูดุดูเท่นะคะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าของเขาก็จะเป็นแบบระบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ ส่วนกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะมาแบบลายเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเส้นแบบ 3 ชั้นกันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้ล้อก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นอลลอยมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ได้แม็กขอบ 17 นะคะ กระจกด้านข้างของเขานะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยๆหรูๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะตัดด้วยไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะโชว์ที่กระจกด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ ตัวนี้ รุ่นของเขาเลยนะคะ ด้านล่างก็จะมีบันไดมาให้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ ด้านจับประตูก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ยังสวยอยู่นะคะ นี่เป็น Prerunner นะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังของเขานะคะ นี่ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นแบบ LED นะคะ เป็นรุ่นตัว G ค่ะ มีกันชนหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ติดมาพร้อม แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ รุ่นนี้ กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ Prerunner ตัวยกสูงนะคะ ตัวนี้ ภายนอกก็จะดูสวยๆประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในคันภายในเจ้าคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันบ้างนะคะ ว่าของเขามีความพิเศษยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากแผงประตูด้านข้างก่อนเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นปรับกระจกนะคะ ไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างของเขาก็สามารถปรับแล้วก็พับเป็นไฟฟ้าได้เลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวควบคุมเนาะ โอเคเอาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เบาะของเขานะคะ ก็จะมีปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ของฝั่งคนขับนะคะ สามารถปรับได้4ทิศทางเลยนะคะ ขึ้นลงไปข้างหน้าข้างหลังได้เลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูภายในใกล้ๆกันเลยนะคะตอนนี้ก็อยู่ภายในคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2017 นะคะ ภายในของเขาก็สวยหรูนะคะ ตัวนี้เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดกับคอนโซลสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นสี two-tone เนาะ ตัวพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นระบบ multifunction นะคะ ตัวนี้สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ แล้วก็สามารถ speakerphone ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ แล้วก็เรือนไมล์ของเขานะคะ ก็จะเป็นแสงสีฟ้านะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ เครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงของเขาก็จะเป็นระบบสัมผัสนะคะ เป็นจอ touch screen นะคะ ตัวนี้ก็สามารถรองรับนะคะ วิทยุ AM FM นะคะ แล้วก็ใส่ดิสได้ MP3 นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย แล้วก็จะมีต่อ AUX USB ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ มาดูตรงถัดไปข้างล่างนิดนึงนะคะ ตัวนี้จอ แสดงนะคะ ตัวแอร์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับเป็นออโต้ได้นะคะ ถัดลงไปนะคะ มีลูกเล่นอะไรอีกบ้างเอ่ยตรงนี้ อ๋อ นี่ ตรงนี้จะมีปลั๊กไฟให้นะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ตัวนี้ ปลั๊กไฟสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะคะ หรือว่าชาร์จสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวต่อนะคะ เชื่อมต่อ USB กับ AUX จะอยู่ด้านล่างนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ ตัวนี้ก็ได้ระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode ด้วย ตัวนี้ก็จะสามารถประหยัดพลังงานมากขึ้นอีกนะคะ แล้วก็มี Power Mode ด้วย ตัวนี้ก็จะสามารถเพิ่มอัตราเร่งได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ รวดเร็วทันใจนะคะ ภายนอกก็ดูภายในนะคะ ภายในก็ยังดูแบบดูสวยดูดีอยู่นะคะ เพราะว่าเบาะก็สภาพการใช้งานก็ 80-90% เลยนะคะ แล้วก็ความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะของ Revo รุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถเป็นช่อง
ไม่อยากดู
cool box นะคะ สามารถแช่เย็นได้แช่อุปกรณ์นะคะ เครื่องดื่มได้เลยนะคะในนี้ แช่คนไม่ได้นะคะ ใส่คนไปไม่ได้นะคะ นี่แล้วก็ปิดได้ เหมาะสำหรับนักเดินทางเลยก็ว่าได้นะคะ โอเค แล้วก็ภาย ด้านบนนะคะก็มีแอร์แบ็กด้วยนะคะ ตอนนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีพวงมาลัยที่พวงมาลัยด้วย ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แว่นตาเนาะ ไฟเปิดปิดก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติอยู่นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ
ไม่มีเสียงแบงใช่ไหม
ค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังของเขานะคะ ถือว่ากว้างนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นรถกระบะรถบรรทุกนะคะ แต่ว่าภายในนี้ออกแบบมาได้อย่างแบบ อำนวยความสะดวกนะคะ นั่งได้สบายเลยเหมือนรถเก๋งเลยนะคะ กว้างขวางมากเลยทีเดียว แล้วก็มีด้านหลังจะมีแอร์ปรับให้ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังให้ด้วยนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนค่ะตัวนี้ นี่ ถือว่ากว้างนะคะ หลังคาก็ยังดูสะอาดอยู่นะคะ ความใสความสวยนะคะ ยังสะอาดอยู่เลยนะคะ ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ได้ชมทั้งภายนอกภายในกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือ Hilux Revo นะคะ Toyota Hilux Revo นั่นเองนะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี 2017 นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ตัว G Prerunner นะคะ ปกติเนี่ยหน้าเต็นท์เราขายอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะตัดราคามาให้กับFC เลยนะคะ วันนี้ลดราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียง 539,000 บาทนะคะ ลดลงไปถึง 40,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาโดยตรงได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0863557893 นะคะ ทางเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยรับคอยตอบข้อซักถามนะคะลูกค้าอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะ รถของเรานะคะก็มีวารันตีให้ด้วยนะคะ ก็คือมีรถช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้านะคะ ตลอด 1 ปีเต็มนะคะ 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ออกรถกับเราก็ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้โปรฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถฟรีค่าดำเนินการนะคะ ค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอน ค่าภาษีค่าพรบนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าจะดูรถเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราอีกเช่นกันนะคะ www.รถสวยจ่าเจต.com นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ของเราก็ได้นะคะ รถสวยจ่าเจตนะคะ ตามด้วยสาขาของเรานะคะ ก็คือสาขาชะอำสำนักงานใหญ่นะคะ ที่เรารีวิวอยู่ตอนนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของเราอยู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องรถสวยจ่าเจตให้ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รถสวยจ่าเจ